ตัวเนี้ยมันเป็นแอร์เบดรุ่นเก่าเก่านะฮะปี สองพันหก นะไมล์วิ่งมา ห้าหมื่นสามพันสองร้อยยี่สิบเก้า โล ผมให้ลูกค้าดูนะ รถคันนี้มันถูกมันเป็นอย่างนี้แต่ว่ารถคันนี้ติดนะไอ้ถังนี่มันเป็นแบบนี้นะ ทุกครั้งเราจะสั่งนี่มาต่อนี่แต่ตอนเนี้ยน้ำมันมันมันซึมออกคันนี้ติดนะฮะติดปกตินะ ชุดสีเสื่อมตามการสภาพนะล้อแม็กตามนี้เลยนะแล้วก็รถโอนได้ปกตินะเล่มสิบห้าวันรถยังโอนได้ปกตินะรถเพิ่งใช้นะลูกค้าเพิ่งใช้มาปีเลยนะหกสามนี่เองนะรถคันนี้ถ้าเป็นสมัยก่อนรถใหม่ป้ายแดงเลยประมาณ ห้าหมื่น นะแต่แต่สภาพเนี่ยถ้าไม่ทำเรียบร้อยผมว่าหมื่นหนึ่งขายได้รถคันนี้สตาร์ทติดนะ
สตาร์ทติดด้วย
สตาร์ทติดแต่ว่าตัวสายคันเร่งมันขาดไม่มีนะผมว่าเอาไปขายอะไรก็คุ้มแล้วคันเครื่องมันยังดีอยู่เลยเครื่องยังติดอยู่เลย
อ่าโอเค ขายเลยมาสตาร์ทติดด้วย
สตาร์ทติดพี่
มอไซค์คันละ ห้าพันห้าร้อยบาท
เนี่ย
คุณอะไร
เห็นไหม
คุณกรุงนะครับ มอไซค์สตาร์ทติดนะครับคันละ ห้าพันห้าร้อย
สาย
ตามนี้เลยมอไซค์แม่ง
สายคันเร่งไม่มีนะ
เรา เป็นประเทศไทยนะครับ ห้าพันห้าร้อย บาท หน้าร้านแม่งหมื่นกว่าบาทเราขาย ห้าพันห้าร้อย มอไซค์คันละ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ ตัว Air b a s นะครับ นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
นับสอง
นับสอง
ห้าพันห้าร้อย บาท จากป้ายแดง ห้าหมื่น ปี ศูนย์หก รถ สิบสี่ ปีนะครับ นับ ครับ ขายจริงครับลูกค้า หกพัน ไม่ได้ครับ ห้าพันห้าร้อย ไปแล้วจบ ฉะนั้นถ้าเคาะกระดิ่งแล้วถึงศักดิ์สิทธิ์สุดก็คือจบเลย ให้เท่าไหร่ก็ไม่ได้
คัน